ได้ครับถ้า <ละ S 1> อย่างที่บอกว่าถ้าคุณลุงไว้ใจพวกผมผมยินดีครับนั่นคือลดเลยได้ครับลุงเชื่อลุงแม่งเท่ไว้สักเดี๋ยวขับตามผมมานะได้ครับแล้วไงต่อครับลุงถ้าเรารู้แสดงว่าคนอื่นก็รู้เดี๋ยวรอดูอสมพัตได้ครับลุงถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูนี้เสร็จครับทุกคนที่ดีก็จะเข้าไปได้ แต่ถ้าเราไม่เปิดแล้วก็ปนธนาคารไม่ได้ครับผมแกคิดว่าฉันควรเปิดไหมเก็บของก่อนไหมครับลุงบึ้มเลยเออเราเปิดแล้วเราเดกโกยก่อนมันดีไหมผมก็คิดว่าสมควรนะครับลุงเพราะไม่งั้นอย่นี้เราเปิดช้าหมายความว่าถ้าเขาเปิดก่อนเราก็ต้องประท้าเขาโอเคกระเป๋ายังพอใส่ทองหรือเปล่าโอ้ยตื่นเต้นเออลุงน่าจะผ่านมาเยอะนะฮะพักรอแล้วลุงมาผมพักรอแล้วลุง ควักอาวุธได้ไหมไม่ใช่ควักกระจุ๊กอาวุธครับลุงโอ้ยลุงลุงนี่นะเชียรองห้านะคณะข่ายพวกกลุ่มทหารที่นี่แม่งเทวายสัตว์เชียพวกกลุ่มทหารที่นี่แม่งเทวายสัตว์เชียเท่จัด โคตรเท่เลยนะกลุ่มทหารแม็กอะเชี่ยถ้าผมสามารถทำให้สูตรแม็กเกิดที่นี่ได้นะเดี๋ยวรู้จักเลยคเชิญครับพวกนี้เป็นใอะเอ่อตรงไหนใครล่ะครับที่เขามารับคุณเขาบอกรู้จักคุณแต่ยันคนเชิญยังไม่ยังไม่เห็นหน้าแล้วอ๋อผมยังไม่เห็นหน้าเลยครับขอโทษเลยครับครับเดี๋ยวขอดูหน้าหน่อยครับครับยังไม่ถอหน้ากากนะครับอยู่ข้างนอกครับเออผมจะออกได้ทางไหนครับออกได้ทางนี้เลยหรือเปล่า อ๋อโอเคครับโอเคครับประตูล็อกตายครับอ๋อโอเคครับการก้แข็งแรงนิดนึงฮัลโหลผมเฉินไกคไม่โผมาอันตรายหรอกอ๋อพอดีคือพอดีผมเอ่อเป็นคุณไม้ครับพอดีผมรู้จักกันที่ค่ายอพยพนะครับตอนที่ผมมาถึงที่นี่แล้วพอดีผมเจอกับเอ่อ พูดติดเชื้อแล้วก็เจอกับซอบบี้อะไรเต็มไปหมดเลยครับได้คุณไม้นี่แหละครับที่มาแนะนําไม่งั้นผมคงน่าจะไม่รอดมาถึงนี่แหละครับคุณจะกลับไปกับคุณไม้ใช่ไหมครับใช่ครับเดี๋ยวผมกลับกับคุณไม้ก็ได้ครับเดินทางปลอดภัยครับขอบคุณมากมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับจริงสบายดีนะเดี๋ยวกลับข้าไหนดีครับคุณไม้ไป ผมเอารถมาสองคันนะอ่าโอเคคันไหนคันไหนบ้างครับมีคันสีเขียวกับคันด้านหลังครับอ่าโอเคครับเดี๋ยวผมไปคันด้านหลังแล้วกันแล้วเดี๋ยวเราไปคุยกันที่ที่ไหนดีครับสักที่เอ้ามายัแล้วพี่เออไปเออสักครู่นะเดี๋ยวออกจากตรงนี้ก่อนดีครับโอเคออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้วาัีผมมขบตไปออออกกกมมาาแแลลล้้ววังไปพี่เฉินอ๋อโอเครถขับไม่ได้อ่ะพี่เฉินทำไรอ่ะขับได้ครับดีว่าไงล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 งขับได้ไหมขึ้นใหม่ ดครับลุงลุงเบลลี่ครับครับผมอ๋อได้ครับคลุงครับลุงเบรี่มาหาครับครับคุณลุงเอ็งจะไปไหนกันอ่ะก็พอดีเห็นว่ามีคุณไม้มารับเนี่ยครับผมก็ยังไม่รู้จะต้องไปไหนเลยครับเอาจริงอันนี้พี่ไปไหนกันอ่ะไอพวกดิวแชร์ไอฟังอะไรรู้นะไปแล้วมาเชลโลไปไหนวะไม่ไม่ได้มีใครไปแอบฟังะไรเลยครับ ได้ครับลุงยินดีครับไม่มีใครอยากฟังแน่นอนเพราะผมเพิ่งมาถึงโอเคแล้วมายืนฟังบาอะไรก็เดียวโอ้ยจะไปอะไรจะไปทำอะไรก็ไปทำจิ้วจิ้วเด็กโอเคโอเคครับเจอกันครับลุงได้ครับถ้าอย่างที่บอกว่าถ้าคุณลุงไว้ใจผมผมยินดีครับมันคือรถเลยได้ครับลุงเชื่อลุงแม่งเท่ไว้สักเดี๋ยวขับตามผมมานะได้ครับ ว่าไงวะไงลุงไอ้ลุงไอ้ลุงมาขบอยรถพาหญิงไปด้วยนะโอ้ยจังไรจริงจริงไอ้ลุงได้เป็นเฮี้ยได้ใจกูเยอะวะไงผมงัดผมงัดตู้แล้วนะงัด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 ตู้กสิกรหมื่นหนึ่งอ่ะผมงัดมาหมื่นใครหรอเฮี้ยเออลองดูว่าได้อะไรไปขับตาไปขับตาไปขับตาไปผมงัดตู้กสิกรมาแล้วหมื่นหนึ่ง เดี๋ยวรอเขาส่งให้กามนะเฮ้ยถ้ามึงงัดตัวก่อนแต่กูของัดด้วยดิเดี๋ยวดูก่อนดิว่าได้อะไรดีๆไหมพี่อ่าเอ็งลองดูเองลองดูว่าได้อะไรดีๆไหมถ้าได้อะไรดีเดี๋ยวพี่งัดด้วยน้องกูยอมเสียมันลุงแม่ผมเขาชอบลุงไงเออเหยียกล่องโดเนตดิเหรอมีอาวุธหนักแม่งต้องเป็นกลุ่มใหญ่แน่เลยพี่โหคุณไม้อยู่ไหนคุณไม้ตามผมมาเรื่อยเรยเล ไอผมไม่มีรถอยู่ไหนอะอยู่ที่ไหนอยู่ที่ไหนก้อ <9 25 S 2> นอยู่ที่ไหนเก้าสองห้าครับเก้าสองห้าครับเก้าสองห้าที่ที่มีกล่องหายากครับเอ่อผมไม่รู้ว่ากล่องหายากมันมันคือตรงไหนอะเดี๋ยวผมเป็นไปไปตรงเก้าสองห้าแล้วกัน,นคุณไบด์เดี๋ยว <นะ S 1> ผมรีบตามไปนะครับสักคู่บอกบอกเอ่อฝั่งบอกลุงด้วยครับเดี๋ยวผมรีบตามไปไม่เป็นไรครับเดี๋ยวผมขับขับตามไปด้วยโอเคได้ครับ มันผมบอกลสตอรี่สตอรีร่นี้เขาดูรอรับชมเลยผมบอกให้เดี๋ยวผมจัดให้มันมันเลยใช่ยแม่ควอบหมาได้บ้างนะไหนอ่ะก็อยู่ไหนอ่ะข้างในพี่ข้างในเหรอในไหนวะพี่เข้ามาเลยไอ้ลางขวาเหรอขวาขวาขวาใช่ใช่ใช่ลานทรายนะพี่ไอเดี๋ยวมาแล้วมาแล้วมาแล้ว,ลวทุ่มทุนสร้างเลยนะพี่ ข้ามาเลยพี่เข้ามาเลยผมงัดตู้มาเมื่อวนว่าแต่เรากล้องหายากนี่มันมันหน้าตาเป็นยังไงอะไอ้กล่องหายากที่ว่าเนี่ยกล่องเออกล่องหายากไหนอะมันคือกล่องมันคือกล่องไหนวะก้อนเนี่ยเหรอแล้วต้องทำยังไงอะรับเท่าไหร่เนี่ยก็พี่ก็ฟาร์มเหมือนเดิมเลยครับอ๋อคือเก็บได้เลยเหรอใช่ครับใช่ครับ แต่ว่ามันจะได้แบบดอกดับดีกว่ากล่องธรรมดาอ๋อคือจะเจอหน้าตาเกลองแบบนี้แบบความว่าเราเก็บได้หมดถูกไหมอ่าใช่ครับแต่บางกล่องมัน่าจะได้บูปินพี่มันมีโอกาสดับของได้กล่องพยาบาลผมผมได้กล่องบูปินอ่ะมีโอกาสได้เกล็กด้วยนะอ๋อโอเคครับขอบมากครับได้อะไรนแล้วกูได้อะไรวะ อ๋อใช่ครับเพิ่ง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 มาถึงครับอ๋อครับเขามากครับพยายามจะปลุกมไว้แล้วนะครับครับรับทราบครับผมโดนไปสองเปิดนครับโดนไปสองหมื่นมันมีข้างหลังอีกไหนพี่พี่ไปปะเออตรงตรงไหนครับตรงไหนได้ได้ไปดิได้ครับขั้นหลังเลยขั้นหลังนี้เลยขั้นหลังเลยปั๊มบนน่าจะได้สามรอยครับ เออมันมันนานขนาดไหนครับกว่าผมจะกลับมาหยิบได้อีกรอบมาณไม่เกินห้านาทีนะซ้ำโอเคครับเอาจริงๆถ้าพี่เดินไปอีกทีแต่ค่าๆอย่างเงี้ยแล้วพี่เดินกลับพี่ผมได้เกาะได้คู่มือครับบานเลยเออได้ของดีแต่ว่าตรงนี้คือหมายความว่าถ้ามาคือมีสิทธิ์ที่จะโดนป้นโดนอะไรได้ถูกต้องไหมครับใช่ครับผมมาพี่ตาไม่อีกไม่อีอ้าวไม่ขึ้นแล้วอะ นี่ในเกี่ยวนี้คุณไม้รอสักครู่นะฮะอันนี้จะเป็นพวกขยะพี่ขยะนี่ต้องเก็บไหมฮะก็คือต้องเก็บด้วยครับผมอ่าใช่ครับก็มีส่วนผสมอยู่อ๋อโอเคครับเออเดี๋ยวสร้างคลายคุณเบกเลยเฟี้ยวๆบอกให้เอแต่ผมได้สนมาวะก็อยากได้สร้างปืนด้วยเหรอได้นะครับอ๋อโอเคครับขอบมากครับได้คิดละสองร้อยครับ อ๋อโอเคครับผมมากครับจะเข้าหน้าหนาวแล้วครับาาจะเข้าหน้าหนาวแล้วด้วยตรงนี้ได้เหรอพี่อ๋อหน้าลางัลางทำรังทำอะไไม่ได้ครับผมผมก็ไม่ได้ดมันเอ่อข้างในข้างในครับมันอยู่ข้างใน โอเคครับเฮี่ยมดังเจ๋งว่ะไอสัตว์ไม่ธรรมดาแล้วนะเนี่ยเซิร์ฟดีใช้ได้แล้วเนี่ยคนเล่นนั่งแบบว่าอินโลสุดๆอ่ะอินโลจัดเลยอะ่ะ แล้วต้องไปตรงไหนต่อครับก่อนอ่าเลี้ยวซ้ายเลยพี่เลี้ยวซ้ายเลยโอเคเลี้ยวซ้ายเลยถ้าเป็นกล่องหายากตรงนี้จะเยอะครับครับผมว่าแต่พอดีเอ่อก้อนพอดีเห็นลุงคนหนึ่งอ่ะลุงที่ชื่อแบร์รี่ที่เราเจอเขาบอกเขาจะพาเราไปป้นธนาคารใหญ่โูหเออเห็นลุงว่ากันนะไม่เคยเหมือนกันอ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยคนเขาบอกว่าก่อนที่จะเข้าไปมันต้องใช้ระเบิดด้วยอ่ะ ไม่ได้ลุงบอกลุงจะพาไปนนไปปะไปได้พี่ไปได้เออไปด้กนดีให้ผมเล่าทางไหนวะเอาจริงๆครับพี่เห็นปืนที่ผมถือปะอ่ะฮะอันนั้นนะ่ะคือผมเก็บได้นะเก็บได้เนี่ยนะใช่พี่มันมีก่ออ่าเขาเรียกว่ากระเป๋าม่วงครับแล้วจะไปเจอได้ที่ไหนล่ะมันจะขึ้นเองพี่แล้วแต่ดวงคนไมายถึงว่าขึ้นเองตรงไหนเหรอ ในแผนที่เลยพี่ใช่ป่ะไว้ก้อนเนี้ยกูไม่ค่อยอยากจะไว้ใจมึงเท่าไหร่เลยพูดตรงๆเพราะแต่พวกนี้เตือนกูว่ากูอย่าไว้ใจใครเนี่ยครับผมแล้วไอเนี้ยครับในที่โดเนทอะที่เขียนว่าซ u b s c r บ็อกคืออะไรครับซ u b s c r บ็อกก็จะเป็นที่เราค้นหากันอยู่เนี่ยแหละครับแต่ผมไม่เคยเหมือนกันว่ามันจะได้เท่าไหร่อ่ะมันคือแผนที่ผมเปแผนที่ครับเอาไปทำเยกจะไว้ใจมึงเลยไว้ก้อนพูดตรงๆรป่ะตอนนี้มึงดูหลอกกูแล้วกูแบบว่ากู พาคุณไม่อยากไว้ใจใครเลยตอนเนี้ยถ้าไม่ไว้ใจกันเองอ่ะอันที่ห้าลุ่มซับที่เราค้าเะเหรอใช่ครับผมอ๋อหัวมันใช้ระยะเวลานานมากเลยนะอันนั้นแล้วมันก็ดับหอมไม่ค่อยดีด้วก็ะใช่ใช่อืมคุณเกียร์จะขึ้นอาวุธอะไรหรือเปล่าหรือว่าอะไรครับจะอยากได้ปืนครับแล้วผมอยากรู้ว่าซับแล้วอะไรที่ต้องใช้ทําปืนครับ ใช้ทำปืนคือตอนนี้ถ้าซื้อเลยคือเงินผิดกุหมายกับสองหมื่นแปดปืนปมแล้วผมจะหาจากไหนล่ะเงินผิดกฎหมายก็ได้ถ้าคุณเกียรตจะเอาเหรอต้องงัดตู้เอทีเอ็มมาแต่ผมแบบก็ได้ทำให้ได้อยู่อ่ะเพราะตอนนี้ในตัวผมมาก็มีอยู่อ่าหมื่นกว่าบาทก,กับสองหมื่นหมื่นพอยต์เหรอไม่ใช่ครับอ่าเงินผิดกฎหมายครับมันใช้สักหมื่นแปดอะครับใช้ปืนปก ้้ถาปนืี่่ยใชอตอนนี้คือปืนในประเทศอ่ะที่ใช้ได้นเนเี่ยพไอ้ก้อนมันรู้หมดเลยนะเว้ยก้อปืนลูกกองอ่ะยังไม่มีอ่ะกระสุนไอ้ก้อนมันรู้หมดเลยอ่ะมันรู้ทุกรายละเอียดเลยอ่ะฮะได้ปืนหรอซากปืนโอ้ว่ากูได้เหมือนกันนะสร้างปืนเนี่ยไม่ผมอยากรู้ว่าทํายังไงพี่ผมบึ้มๆเลยตอนเนี้ยบึ้มๆเลยก็ต้องถามวิธี่เขาที่จะทํได้ในการตอนนี้แล้วรู้ที่ไปซื้อไหมครับรู้ครับ อันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมก้อนอันนี้คือหมดแล้วใช่ไหมเนี่ยไปกับรุ่นน้องหมดแล้วครับพี่แต่ว่าถ้าพี่วนเก่าเดี๋ยวนะถ้ามึงบอกว่าปืนมึงเป็นคนหาได้มางั้นที่บอกว่ามึงไปซื้อปืนกับรุ่นน้องหมายความว่าไงเก็บวะกูว่าเชียก้อนนี่แปลกๆนะถ้าถามผมอะซื้อปืนเลยอะมันต้องเงินเพื่กฎหมายอย่างเดียวเลยดิเออคุณแม่อยู่ไหนครับผมเสร็จแล้วแปลกๆนะที่จอดรถเลยครับอ๋อโอเคครับกำลังกำลังมาแล้วครับ

เดินผมพอยบานเลยเฮียกูซื้ออะไรเนี่ยลองดูดิได้ครับคุณไหมเจียวดิเกียโอเคครับเดี๋ยวขึ้นรถคันนึงกัน้อสมควรคือเร็วคืเอเร็วเออเร็วเร็วขึ้นรถมาขึ้นรถมาสิแม่ผมนี่นี่ทำพวกนี้แปบ๊บเดียวอ่อรถใครดิป่นแม่งอะเขาเนี่ยไปจบ ถ้าพี่จะเอ้าปืนนะผมก็ทำทำให้ได้อยู่อ่ะเพราะว่าผมจริงเหรอเอาดิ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 ผมอะอีกแค่น่าจะอีกสองสามชั่วโมงก็จะให้พวกพี่ได้หนึ่งกระบอกอยู่เฮ้ยเจ้าดีก้อนเยี่ยบเลยไม่คือจะมีคนมาไม่ทราบว่าคุณจะรถผมไปไหนครับจะไปโซล่ากับอ๋อเลยพี่เหรอเออขอโทษขอโทษดีครับคุณฟอร์คอนขอโทษดีครับคกับสลักูกับโดนแม่งสลัก แมงเกือบเอากูซะแล้วเมื่อกี้เกือบบันไลเกือบบันไล่นอกแล้วเฮ้ยไปด้วยได้ครับลุงขึ้นเลยครับที่ราคาคุณนะครับเออว่าแต่น่าจะไม่พอมั้งครับลุงเพราะว่าเดี๋ยวเกียร์นาต้องไปด้วยเกียร์มึงไปขึ้นรถเอ่อคุณไม้นะคุณไม้เดี๋ยวเออรอรอรับเกียร์หน่อยครับเดี๋ยวถอยรับเกียร์หน่อย ยังขึ้นรถสีเขียวรถคุณมาได้คุณไม้อะขึ้นไปเลยผมผมรถสีเขียวรถสีเขียวขึ้นเลยครับคุณเกียไปครับลุงไปตรงไหนนะครับลุงไปธนาคารกลางลุงลุงไม่ได้หรอว่าลุงยลุงอยู่นู่นเหรอธนาคารกลางเหรอครับเออผมผมไม่เคยไปเหรอครับลุงเออพอรู้จักอยู่แต่ว่าผมไม่รู้ว่าที่นี่มันคืออันเดียวกันหรือเปล่าลุงบอกตังแต่พอจะจำเส้นทางไปที่คาเิโนได้ไหมอ่าลุงมาร์กจีเวตด้แล้วอ๋อโอเคครับคุณไม้เจอกันธนาคารกลางนะครับ โอเคโเดี๋ยวเราต้องไปดูลาวหน่อยสายข่าวบอกราว่าเราต้องพังประตูเข้าไปก่อนถึงจะปลดได้อืมแล้วมันใช้อะไรพังหรอครับลุงระเบิดของขวัญอุปกรณ์แล้วกลัวระเบิดกันหรือเปล่ากลัวไหมเหรอเอาก็กลัวอยู่ครับผมอ่ากลัวลงรถไปเลยอุ้ยไม่ได้ครับเราต้องสู้ครับยุคนี้ว่าแต่แล้วลุงไม่ระเบิดเหรอครับ ระเบิดปิงปองโอ้ยครับลุงนี่กก็ดูกว้างขวางกนะันฮะได้ยินเกียร์ได้ยินพี่ได้ยินเออพี่เฉินไปก่อนผมจะทำมีดให้น้องอ่าได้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 กันต้องให้บาไปด้วยไหมใช่พี่ไปดิผมจะดูด้วยว่าจะใช้อะไรได้บาอ่าได้ได้ได้ครับรถดีเว่อร์ได้ของมาไม่ไม่ได้ดีหรอครับรลุง โอ้ยไอ้หนุม่มนี่ขับรถด,ดีโอ้ถ้าลุงเจอที่กูขับมาลุงจะไม่พูดกับกูอย่างนี้หรอกเอกชื่อเด็กก่อนมึงขับแล้วอ้วกเลยแสดงว่าเขาน่าจะขับรถกระชากนะครับลุงมันไม่ยอมทิ้งถุงเท้าในรถเหม็นชิบหายก็เลยอ้วกอ๋อเพรว่าคิดว่าขับรถไม่ดีว่าแต่แล้วลุงน่าจะอยู่ที่นี่มานานแล้วใช่ไหมครับ ลุงยงแต่ลุงจำความไม่ได้อะโหเองอยากรู้เรื่องอะไรอ่ะคือพอดีผมแค่เห็นค่ายที่มันมีเต็มไปหมดเลยครับผมเลยอยากรู้ว่าค่ายเหล่านั้นนี่คือไม่ขึ้นตรงกับใครเหมือนที่ค่ายที่ลุงพาผมมาที่นี่ก็คือไม่ขึ้นตรงกับใครถูกต้องไหมครับค่ายอพยพใช่ไหมใช่ครับใช่ที่ผมเห็นค่ายอพยพที่เขาเป็นค่ายสีเหลืองๆนะครับที่เป็นทอปักอะลุง ใช่ผมยบถ้ว่ามันทําไม่ให้ผัวเองอยู่มันไม่น่าจะเข้าไปจุกจิกอะไรมากหรอกอ๋อครับเราจอดทางๆหน่อยดีไหมได้ครับลุงอ๋อได้ครับลุงได้ครับแล้วก็แบ่งคนดูลาดล้าวนิดได้ครับแต่ว่าผมไม่มีปืนนี่ช่วยอะไรลุงได้อยู่ใช่ไหมครับได้ได้ได้โอเคครับไม่ต้องใช้ปืนหรอกได้ครับลุงไปฝังลงครับฝังทุกครับฝังทุกครับ อะไงต่อครับลุงแต่เรารู้จะได้ว่าคนอื่นก็รู้เดี๋ยวรอดูอสักวันได้ครับลุงถ้าเกิดว่าเราเปิดประตูนี้เสร็จครับทุกคนที่ดีก็จะเข้าไปได้แต่ถ้าเราไม่เปิดแล้วก็ปนธนาคารไม่ได้ครับพวกแกคิดว่าฉันควรเปิดไหมเก็บของก่อนไหมครับลุงบึ้มเลยเออเราเปิดก่กอนก็โกยก่อนมันดีไหม ผมก็คิดว่าสมควรนะครับลุงเพราะไม่งั้นถ้าหยีเราเปิดช้าหมายความว่าถ้าเขาเปิดก่อนเราก็ต้องประทะเขาโอเคกระเป๋ายังพอใส่ทองหรือเปล่าเออม,ม,ม,มันต้องมากขนาดไหนครับผมกระเป๋าตอนนี้อยู่ที่หมื่นสามพันแปดร้อยโลผมมีสองหมื่นหนึ่งผมมีสี่พันหกครับไหนเหม่ยมันะพายกระเป๋า 5, <000. S 1> มาเลยเอาผมโลง่ลงๆเลยโอเคงั้นน่าจะพอสองหมื่นนะลุงสองหมื่นหนึ่งด้วย ไม่ได้คนอื่นช่วยโกยเอาไว้ใช่ใช่ที่เราทำที่ได้แล้วกันถ้างั้นนับหนึ่งสองสามเดี๋ยวลุงจะไปแปะระเบิดได้ครับลุงแล้วแล้วพวกผมนะครับโอเคได้ครับพอได้ยินเสียงระเบิดเสร็จปุ๊บเราจะเข้าไปในธนาคารกันโอเคครับครับได้ครับอลุงครับแล้วถามเลยแล้วถ้าเกิดมีคนตามเข้ามาล่ะครับเป็นบอกว่าขออาหารนะถามว่ามีคเไหม มีครับมีให้ใส่มีนะครับมีมีอยู่ครับลุงสแตนบายบนรถคนหนึ่งเผื่อเห็นโอเคครับได้ครับโอเคนะได้ครับครับลุงพร้อมไหมพร้อมแล้วครับลุงโอ้ยตื่นเต้นเออลุงน่าจะผ่านมาเยอะนะฮะักรอแล้วลุงมาผมพักรอแล้วลุงควักอาวุธด้วยไม่ใช่ควักกระโจนอาวุธครับลุงโอ้ยลุงลุงนี่นะลุงมีผู้หญิง เชีย่ยลุงนี่บ้ากามได้ใจกูจริงเออลุงไ <c oughs> ม่เอาเรื่องว่าเออแกแล้ววิ่งเร็วชิบหายเลยลระวังระวังระวังถอยห่างถอยห่างถอยห่างคุณเกียร์ระวังนะนอยู่ใกล้ขนาดนั้นโอ้ <c oughs> โหเงินทั้งนั้นแน่เลยว่ะเดียรเขาไปเช็คให้ลองเข้าไปดิ ไปเร็วไปเร็วไปเร็วจำเป็ลุงด้านไหนเคียร์ครับด้านไหนเคียร์ใครมีเฉลยงับเอาไอมผมมีครับเออได้บีบีบีผมมีผมมีผมมีครับลุงได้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 มันต้องใช้อะไรไม่รู้เนี่ยใครมีเฉลงครับในใครมีเฉลงลองบีบีผมมีผมมีผมมีผมีพี่แกมีโอเคลองลองมางัดประตูฝั่งผมดูครับฝั่งนี้งัดได้วู้คนนดตทาาง่โอาวอถมด้มีใครดูต้นทางฝั่งด้านนอกหรือเปล่าครับไม่มีนะฮะไม่น่ามี โอเคแต่ผมดูรัดเราให้เออชิบหายแล้วมันขึ้นว่าคุณได้ส่งตำแหน่งให้ทหารวะโ <Okay. S 2> อเคเฮ้ยมันขึ้นว่าผมถูกส่งตำแหน่งให้ทหารวะแล้วทโอเคทุกคนเตรียมตัวผมได้แล้วมีคนคนไปแล้วผมได้แล้วผมหยิบไปได้ตู้นึงแต่ว่าอีกตู้นึงผมหยิบไม่ได้มาขึ้นว่ามันช็อตผมอะแล้วบอกว่ามันถูกส่งให้ทหารอะอ๋องั้นเอางี้ใครที่แบบงัดไปได้แล้วครับอยากให้แบบอันนี้ออกไปเลย,อ,ยอ่าออดันนอ,อบบกเป็นคอนเซป ฟัถ้าถ้าถ้ามันช็อตอับมันก็สามารถงัดต่อได้พี่อ๋อช็อตก็งัดได้อีกเหรอใช่พี่จนกว่าเราจะทําเสร็จใช่ป่ะถ้าคนเราได้จริงจริงพอเราทำเสร็จปุ๊บป่ะมันจะขึ้นบนขวาหรือว่าถูกปนไปแล้วอ๋อโอเคขึ้นแล้วว่าถูกปนไปแล้วมันขึ้านนไปแล้วตอนงัดเสร็จเลยไหมพี่เฮ้ยมีคนมาดด้านนอกมีคนมาดด้านนอกมีคนรับไแล้วแต่แต่ถ้ายังช็อตธรรมดาจะยังได้อยู่ เพราะว่าเวลาคนอื่นงัดทั่วทั่วอ่าทั่วพื้นที่อ่ะพี่มันมันก็จะขึ้นทุกคนอ๋ออุ้ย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 โดนโดนชอบไปบ่อยระวังเป็นหมันนะครับโอเคฮะแล้วเออผมต้องไปงัดตรงไหนอีกใยข้างหน้ามีคนมาคนที่ขับผ่านคนที่ขับผ่านเขาวิ่งลงมาทำอะไรไม่รู้ผมงัดตรงไหนได้อีกไหมครับรายงานให้พี่หน่อยน้องรายงานให้พี่หน่อยข้างหน้าสามคน แค่สามคนเขาเป็นคนขยะแต่จะไม่รู้ว่าเขาจะมาถึงตรงนี้หรือเปล่าอุ้ยแม่งอย่าเพิ่งไว้ใจอย่าเพิ่งไว้ใจอย่าเพิ่งไว้ใจดูลาวๆไปก่อนแจ้งแจ้งแจ้งไว้เลยน้องมันต้องมีล็อกปิกว่าเกียร์เออมันขึ้นว่าต้องมีล็อกปิกกับครับผมครับประตูไปไม่ได้เขามาถึงฝั่งตรงข้ามครับครับมันจะข้ามมาครับเขาข้ามมามีผู้หญิงข้ามมาหนึ่งคนไรเขาจะกันเอง ก็แตนละก็แตนแบบมีรถมาอีกหนึ่งคันครับมีรถมาหนึ่งคันถ้าทางไม่ไว้ใจด้วยมีรถอีกหนึ่งคันเหมือนมาดูราบเราเขาเอาไปแล้วเฮียลุงอ่ะอย่าเพิ่งไว้ใจใครทั้งนั้นนะครับที่ผ่านมาทำอะไรรีบทำครับทำอะไรรีบทำตอนนี้เอ่อตู้ไอเทมกันหมดแล้วครับตู้ไอเทมเอ่อก้อนก้อนตู้ไอเทมกันหมดแล้วแต่ว่ามันต้องงัดตรงไหนอีกงัดได้อีกไหมแล้วมันได้อะไรมาผมก็ไม่เคยเข้าหลังก็ต้องถามลุงเลยครับลุงไปไหนอะลุงอะลุงอะลุงหายลุงหายเฮียลุงล่อซื้อกว่าปะเนี่ย มันวี่งัดได้่เงินแดงมาอันเดียวยังในตู้เดียวเองไม่ได้เลยเงินแดงมันดูตรงไหนวะทำแจกมาเงินผิดกฎหมายไปไปเขียนเงินเงินผิดกฎหมายเกียร์หน้าตาเป็นไงอ่ะก็เป็นเป็นถุงเงินนะเขียนว่าเงินเถื่อนอ่ะกระเป๋าเป้สีดำแล้วก็เป็นเงินไปโปรยครับเกียร์นี่นี่นี่เกียร์อ้ยเฮ้ยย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 ยนยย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 นยยยยยยคยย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 ยอยยยยยอยยยยยยอยยยยยอยยยยยหรอเหมือนจะยยย คนผู้หญิงสองคนที่อยู่ด้านนอกเหมือนจะเป็นของของกลุ่มเดอะแมสครับเฮ้ยแล้วโยมาอยู่ในกลุ่มเดอะแมสมาได้ไงอ่ะไม่ไม่แม่คือคนของเขาครับพี่เป็นคนของเขาเฮ้ยได้แล้วได้แล้วพี่ได้แล้วสี่ร้อยเจ็ดสี่ร้อยมึงงัดได้ห้าตู้เลยเกียร์จะพูดคิดว่าตรงนี้คนเยอะมากตัวไหนที่มึงงัดแล้วมึงตู้แหงบอกไวดิใช่เอาออกเดี๋ยวพี่เออเออเอเดี๋ยวออกดี๋ว่ะตรงขาผมไอ้ตู้ฝั่งนี้พี่ครับอกแล้วเกียร์พื้นที่นี้มีอยู่สิบสี่คนเยอะมากครับพี่ ว่าเฮ้ยว่าแต่ลุงมันหายไปไหนแล้ววะลุงอะลุงหายไปไหนอะนี่ลุงหายไปไหนอะหายไปไหนแต่เราไม่เจอไม่มีนะแรกกับลุงยืนอยู่นี้นะแล้วลุงก็หายไปเลยนั่นแหละดิแ่งแผมว่าแบ่งๆแล้วนะว่าแบ่งๆกว่ากูเอาจากตรงนี้ดีกว่าวะรีบออกพี่ไปดีกว่าไปดีกว่าไปเถอะไปเถอะไปเถอะไม่ไว้ใจไม่ไว้ใจเริ่มไม่ไว้ใจแล้วออกมาพี่มาอยู่บนรถมาอยู่บนรถขึ้นรถผมมาไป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  หนเดียวว่าจากแล้วจะไมลุงลุงหายไปไหนอ่ะไปไปไปดูเซฟปะไปค่ายก่อนไปไปดูเซฟเลยค่ายกับกันเนาะใช่ใช่ไม่ล้วลุงไปไหนวะนั่นดิลุงหายไปไหนวะไปก่อนพี่เราต้องไปเออออกออก่อนแล้วกันว่าแปลกแปลกว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเลืองวุ่นหลังดิวุ่นหลังดิ

สภาพแม่งโคตรน่าตายเลยวะเฮ้ยไอพวกขี้นี่มันตกเครื่องบินมันไม่ตายหรอวะไม่ตายไม่ตายไม่ตายแก้ว่าเราล่อกันหมด่คืออพี่อยู่ยาบั้นได้ผมจะฟังเงินให้กันนะอยู่ยาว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 โอเคพี่เรื่องเรื่องเยี่ยไอ้ชี้อลุงมันอยู่ผมผมอยู่คนเดียวเหมือนกันไงก็ไม่รู้จะทำอะไรได้ได้ดีดีดีแตปืนแต่ปืนมึงไม่น่าคนเดียวนะไอ้ก้อนเยี่ยนั่นแหละดีพี่ผมถามมาเฉยๆเลยปืนผมมันนี่ได้ เพี่ก้อนได้ดูแปลกๆนะสวัสดีครับสวัสดีครับผมสวัสด<จ>ีค่ะ <ๆ S 1> อรีบวางกังแล้วพี่เออรู้เรื่องใส่ของตู้เดียวกันรวมกันไปเลยนะแล้วเดี๋ยวถึงเวลาค่อยหา<ต>ซื้อ,อ,อวอยพวกมันขนาดนี้แล้วถ้าเราเจอเพื่อนคนอื่นได้อะพี่ผมว่านะเราสร้างค่ายเองแม่งได้นะเว้ยจริงเราทำใคยเองได้เออพี่พี่เป็นพระจุวินทร์ใหม่มันจะมีธงอยู่พี่เห็นป่ะพี่ก็ใส่ตู้ไปเลยพี่ห้ามออกมาธงเก็บเหรอธงไอ้ ทงอัปเกรดค่ายเก็บเหรออ่ะใช่พี่บางคนบอกให้เอาเฮ้ยพี่เฉินเงินแดงเงินแดงเราเยอะจังวะพี่ใช่พี่พี่อยากเก็บไม่เยอะพี่ได้มาจากคนอื่นมาได้จากคนอื่นมาด้วยจะไม่มีแล้วนะนี่ที่ขอคนอื่นมาพี่พี่เฉิอยู่เฉยไชดเดี๋ยวดูผมเก็บของนะตังปันเลยดิปังได้พี่ได้พี่อัไอันนี้พี่เด่นมันอะเดี๋ยวผมไปดูของก่อนว่าทำให้บายไง I don't believe in destiny. I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy. You gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. I just wanna be the best at what I know.